นี่ ห้านนางภูดอย บริการ รับโอนเงิน เป็นเงินแลกเงินกีบเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเขาไปแลกเงินกันเลยเนาะเดี๋ยวเอามาเบิ่งกัน ว่าสิได้เท่าไหร่ กล้องกล้อง อืม กล้องถ่ายคลิปนี่ล่ะ แม่นลง YouTube ฮะ
มันก็ไรครับทีนี่
ไม่ได้ละ ถ่ายลง YouTube เฮ็ด YouTube เท่าไหร่ว่ากระแจนี่นะ ลืมละเจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบ
อ๋อ ตัวนี้แสนซาว
เออตัวนี้เสียงซาวกับเสียงเก้าสิบ ไปไหน
อ๋อ
ไปไหนชาชิบเว้ย
ทุกคน ตอนนี้สิไปเอา สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตะกร้าเขียวคนหวนอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใหม่เนาะทุกคน คลิปนี้เรา สิออกไป นาแดงออกไปเมืองไปนาพุ่นละเนาะ สิออกไป เปลี่ยนเงินบาทเนาะทุกคน เห็นข่าวในเฟซว่าเงินบาทขึ้นแฮงเนาะ พันหนึ่งต่อเจ็ดแสนกว่าแล้ว เดี๋ยวเอาเงินบาทเอาไปเปลี่ยนเนาะทุกคนมื้อนี้นะ ย่างขึ้นไปเนาะ หนทางยากบ่ได้เอารถลงมา โอ้บรรยากาศทุ่ง นาเต็มบ้าน นี่เนาะหนทางลงเฮือนเราก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งรับชมกันเลยเนาะทุกคน คนช่วงนี้ก็สิเป็น ยามไร่ยามนาเนาะบ้านเมืองก็สิเงียบสงบแบบนี้โลด เพราะว่าคนเขาอยู่แต่ไร่อยู่แต่นา เขา ดำนาแล้วเนาะช่วง ผู้ดำแล้วก็มีผู้ยังบ่ดำแล้วก็มีเนาะทุกคน แต่โซนเจ้าของนี่ไถหุดนาก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ สองสามมื้อก่อนขึ้นหลังนี่ขึ้นไปเอา เบี้ยย่างอยู่เทิงภูเนาะ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ลงคลิปเมื่อวานนี่ก็ พอแต่เอารถไถลงภู มาแต่แก้เบี้ยยางเลยถ่ายคลิปลงสั้นๆ โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็ มาฮอดบ้านนาแดงแล้วเนาะ บ้านนาแดงเมืองไชยบุรี สบายดีไอเวียด โอ้ไอเวียดเนี่ย รถแก้แตงโม โอ้ไอเวียด อยู่มันนาขนาด นี่บ้านนาแดง แม่แม่ โอ้ยอยากบอกว่ารัก แค่น้อย แค่มันตอนนี้รถแก้วแตงโมนี่ โอ้ รถแก้แตงโม มื้อนี้เขาเอาไป เปลี่ยนเงินบาทแล้วไปแลกเงินเนาะเอาเงินบาทไปแลกเงินกีบ เลยมาซื้อโต ยก โตปรับขอไทยรถไทยล่ะ ปรับขอไทยอันไทยนาเนาะ กลับมาซื้อกระแจซีกาได้มื้อนี้นะ เมื่อวานนี้เขาคนในบ้านเขาไปเปลี่ยนนี่เขาว่า ได้ เจ็ดแสนกับสิบพันกีบเนาะทุกคน วันนี้เลยเอามาเปลี่ยนเลยมื้อนี้ก็จักสิได้เท่าไรเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งรับส้มกันเลย นี่ก็จะเป็นโคห้วยให้ ทางลุ่มเขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดน่าจะเฮ็ดโคนี่ละประมาณนี้ อ๋อ นี่ ห้านนางภูดอย บริการ รับโอนเงิน เป็นเงินแลกเงินกีบเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเข้าไปแลกเงินกันเลยเนาะเดี๋ยวเอามาเบิ่งกัน ว่าสิได้เท่าไหร่ โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้ก็แลกแล้วเนาะ ได้เจ็ดแสน กับสิบสามพันกีบมาเดี๋ยวสิไปเติมน้ำมันแล้วไป ซื้อ กระแจต่อเนาะ ห้าสิบพัน
ยัง
กล้องกล้อง
ก็
อืม
ก็
กล้องถ่ายคลิปนี่ล่ะ
แบบนี้
แม่นลง YouTube
มันก็
ฮะ
มันก็ไรครับทีนี่
ไม่ได้ละ ใช้ลง YouTube เฮ็ด YouTube ไปรถในควันเลย โอเคเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนเงินแล้วก็ สิไปซื้อกระแจเครื่องโต ที่ปรับไทยเนาะ แล้วตอนนี้ก็มาซื้อแล้ว เท่าไหร่ว่ากระแจนี่นะ ลืมละเจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบ
อ๋อ ตัวนี้แสนซาว
เออตัวนี้แสนสามแสนเก้าสิบ
ไปไหน
อ๋อ
ไปไหนสามสิบเว้ย
ทุกคน ตอนนี้ก็สิไปเอาโทรศัพท์เนาะหลังจากนั้นก็ โทรศัพท์เราไปแปลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้ว อืมไขบ่ได้ โอเคทุกคนตอนนี้มาฮอด ร้านแปลงโทรศัพท์แล้วเนาะ ซื้อใบไม้กระแจสีขานี่ก็ เอาโทรศัพท์มาแปลงเนาะ โอ้ โฟนสิบเอ็ด
เปลี่ยนตะโกนบอลเป็นเป็นชุด
อ่ะเป็นตะก้น มันสร้างมาแบบ แบบ น้อยหลุดน้อยเข้าน้อยหลุดนะนะ
มันหล่ม
ไฟมัน เออ น่าจะเป็นน้ำก้นแล้ววะเนาะ
เป็นหัวมันแล้วหัวเทียบกับคนหมดแน่น
เพราะทรายสร้างนี่ ลองลายทรายแล้วน่าจะเป็นน้ำก้นเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนลองเบิ่ง โอเคทุกคน ตอนนี้ก็แปลงโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ อ่า ได้เป็นหูก้นไม้เนาะ ได้เป็นตัวนี้เนาะ ตัวหูก้นซากมันเนาะ หูก้นซากมันมีปัญหา เบิดไปแปดสิบพันกีบเนาะทุกคน โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับไปที่เบิ่งคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ทุกคน เดี๋ยวสิกลับ ทำการกลับบ้านเนาะ แดดโคตรแห้งเลยเบื่อเลยกะ สิอ้อหน้าไปไถหูดหน้าต่อเนาะ กระแจสีขาก็ซื้อใหม่ โอเคเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่